ไฟ โอ้
โอ้โห สอง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับแม่กลอง ซ้ายมือผมเชื่อ
บาสสะพานยาวครับ
บาสสะพานยาวต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยต่อยครับ
ไม่เคยถอยโอเคขวามือผม
ขุนขแมสิทธิ์จานปอนครับ
ขออีกที
ขุนขแมสิทธิ์จานปอน
เคยต่อยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับ
ครั้งแรก
อ่ะ ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแกไฟท์คลับไทยแลนด์เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วหันหน้าหากัน ต่อยมวยไทย ไม่สับศอกนะล้มไม่ซ้ำนะครับล้มไม่ซ้ำนะไม่ต้องต่อยท้ายทอยเอาไม้ชนมือ ชนมือไป
มา
ไป
ดูคู่นี้กันบ้าง
ไป พร้อม พร้อม ไฟ โอ้ย
เอาเว้ยเริ่มแล้ว
คู่นี้หนักมากฮะ
โอ้โห สอง
เฮ้ย
โอ้โห
ไปไปเลย
โอ้โห พอแล้วครับผมอุ้ยใส่กันยับมีอาการตัว โอ้ย นี่เอาแล้ว
โอ้
ยิ่งเดินยิ่งเดินโอ้โห มาเลยแน่เว้ยโอ้โห เฮ้ยมายิ่งโดนยิ่งดีขึ้นเว้ยมาสอสะพานยาว โอ้โห คู่ชกยาวกว่าได้เปรียบ ดูอาการก่อนดูอาการก่อนเพื่อความปลอดภัย
เงยหน้าไหมเงยหน้าไหมเงยหน้าไหม
นี่นะ กรรมการหามวยเนี่ย
เช็ดชู่เช็ดชู่เช็ดชู่
ก็มีวิธีการสังเกตนักมวยเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย
เช็ดชู่เช็ดชู่
โอ้มีการสังเกตอากัปกิริยาอาการนะของนักกีฬาด้วย
เร็วเร็วเร็ววันนี้เร็ววันนี้เร็ววันนี้
ทำข้างหลังอยู่
เรียกเจ้าหน้าที่นะเข้ามาดูแล อาการนะของนักมวยบนเวทีนิดนึง
หายใจลึกใส่พันยางหายใจลึก
คุณเพชรสองคาแมสิเอาเชฟเอ
หายใจลึกเฮ้ย
มาเลยบาสสอสะพานยาวจะปิดจ็อบเป็นบัญชีได้ไหม โอ้เสียการทรงตัวแล้วยืนหยัดอยู่ได้ไหมโดนเผือกเข้าไปอย่างนี้มาเลยบาสสองสะพานยาว
เหลือเวลาอีก2 นาทีเหลือเวลา2 นาทียังไงวัยรุ่น
เอาละอีก 2 นาทีที่เหลือแม่
คอนแทค เลน
จะยืนอยู่ได้ไหมยืนอยู่ได้ไหม
ยกนะยกนะมองเห็นเปล่า
นี้เด็กถิ่นเองนะบาสสอสะพานยาวก็คือที่แห่งนี้
เห็นนะ
โอ้โหนี่
นะฮะ
ใจหวานใจหวาน
ครับแม่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านเลยทีเดียว
จู้เอ็จู้เอ็จู้
บาสสอสะพานยาวไอ้บาสมึงไม่ได้นอนใต้สะพานยาวใช่ไหม
มองเห็นเปล่า
โอเคไม่ได้นอนไอ้บาสไม่ใส่หัวเลยเปล่าครับพี่
มองเห็นเปล่า มองเห็นไหม
โอ้
ไม่ค่อยเห็น
ใต้สะพานผมไปซ้อมมวยอย่างเดียวผมไม่ได้นอนนะ
ต่อยไหม อ่ะขออีกทีนะโอเค
นี่ครับโอ้แข็งแกร่งครับ
เอาปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หน่อย
ไป
มาคุณเพชรโตพระแม่สิมาบาสโอ้ย เป็นของสูงเลยบาส
คุณผู้ชมฮะ
ดักเพีย บอลปิดไป
เริ่ม
บาส
เลยนะฮะ
เริ่มแบ่งด้วยแบ่งเลยเว้ยสำหรับคุณเพชรจอม
หันหลังไม่ต่อยหันหลังไม่ต่อย
ซีอิ๊วไหลแล้วคุณเพชร
โอเค
โอ้แล้วก็
ยกครับยก โอ้โหทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วนะฮะ สำหรับขุนเพชรนะฮะและบาสสอสะพานยาว
contact หลุด contact
คอนแทคหลุดนะ
อ๋อ contact หลุด
น่าก็เจ็ด
ยังนะยังต่อนะขอเวลาใส่คอนแทค
อ๋อ
โอเคสรุปว่า ยกนะครับคู่นี้โอเคตบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่หน่อยนะครับ
ยอดเยี่ยมมาก
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะ